สวัสดีครับ ก็ยังอยู่ ฉะเชิงเทราคือเก่า ครับมื้อนี้ เนี่ยผม พามาเบิงทุเรียนสองปี ครับ นี่นี่เบิง สวนทุเรียนของ แปลงนี้ก่อนครับว่าเพิ่นปลูก อ่า ในสวนของเพิ่นอะเพิ่นปลูกพืชหลายอย่างเลย ผมสิให้เบิ่ง เทิงกล้วยเทิงอันนี้สวนเพิ่นถามว่า อ่าถ้าเว้าเรื่องรกไหมก็รกอยู่ครับแต่ว่าไอ้ไอ้คำว่ารกนี่คือมัน มันก็มีข้อดีหลายอย่างครับคือรกนี่ก็คือไอ้ไอ้สิ่งที่รกๆเนี่ย มันสิกลับกลายเป็นปุ๋ยให้เรา เบิ่งทุเรียนสองปีของเพิ่นครับสองปีน้อยๆว่าซั่นนี่ โอ้ยยอดแตกดีขนาดเลยครับ ยอดแตกดีอันนี้เพิ่นปลูกต้นคู ต้นคูอ่าห่างกันสิอยู่ประมาณ เมตรห้าสิบครับ ระหว่างต้น อยู่ประมาณเมตรห้าสิบเบิ่งโอ้ยยอดแดงจึงครึ่งเลย พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวให้ซูมให้เบิ่ง พูดนะครับเบิ่งยอด โอ้ย อันนี้เพิ่นใส่หัวสปริงเกอร์นี่สามหัวครับ หัวหนึ่งก็คืออยู่อยู่นี่ แล้วก็อยู่นี่ แล้วก็อยู่นี่ครับ สามหัว เพิ่นว่าไอ้ไอ้พวกที่หกๆนี่แหละครับที่เฮ็ดให้เป็นปุ๋ย ใส่กับทุเรียนของเพิ่น อีกส่วนหนึ่งเดี๋ยวผมโอ้ยเดี๋ยวผมพาย่างไปเบิ่งต้นนี้ คู่นี้อีก แตกยอดทุกต้นเลยครับ แดงจึงครึ่งเลยเป็นตาเด็ดยอดมากินกับ ปนกับลาบดีขึ้นอย่างนี้ นี่เพิ่นสิใส่ ใส่อยู่สามหัวครับ หัวสปริงเกอร์หัวนี่แล้วก็กลางแล้วก็ข้าง ครับ เบิ่ง ในส่วนของยอดของเพิ่นโอ้ย งามคัก ความห่างนี่ของเพิ่นเพิ่นสิปลูกไว้อ่าต้นต่อต้นเนี่ยอยู่ที่เมตรห้าสิบ นี่เบิ่งพี่น้องเอ้ยเป็นตาสะออนคักครับเฮ็ดจังได๋อยู่สวน สิงามคือจังของเพิ่นแต่ว่าถามว่าท้อบ่ก็บ่ท้อก็ย้อนว่าอยากให้สวนงามนะครับจังออกมาหาความรู้ สิ่งใดดีเฮาก็ เอาไปไปปฏิบัติ เฮามาเบิ่งแล้วถ้าเฮาบ่ปฏิบัติตามเฮาบ่ปฏิบัติมันก็ บ่เกิดประโยชน์แต่ว่าในเมื่อเฮา ลงทุนมาเบิ่งแล้วแม่นบ่ครับ เฮาก็ เอาไปปฏิบัติ นั่นล่ะต้นไม้ของเฮามันสิงาม นี่ ทุกต้นของเพิ่นเพิ่นใส่สามหัวเบิดเลยครับ นี่อ่ะเดี๋ยวผมให้อ่าเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งโซนอื่นอีกเดี๋ยว เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้กันครับเดี๋ยวมันมีโซนของต้นใหญ่อยู่เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งต้นใหญ่อีกครับผม สวัสดีครับ